iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ แอค Khajochi สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iCreator Podcast กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือว่า แอค Khajochi นะครับ episode นี้ก็อยากคุยกันเรื่องของการทำความเข้าใจกับตัวเองนะครับ รู้ความชอบของตัวเองก่อนที่จะเริ่มทำคอนเทนต์ออกไปนะครับ เอ่อ มันเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์ส่วนใหญ่มักจะถามว่าเราควรจะเริ่มจากอะไร เราควรจะเริ่มทำคอนเทนต์แบบไหน หรือว่าทำแบบไหนดีไม่ดีบ้างนะครับ ซึ่งคำแนะนำของ ครีเอเตอร์ หรือคนที่ทำมาก่อนส่วนใหญ่ก็บอกว่าควรจะต้องทำในแบบที่เราชอบใช่ไหมครับ ทำในแบบที่เป็นตัวของตัวเรา แต่คำถามคือแล้วไอ้ที่บอกว่าเป็นแบบของเราเนี่ยมันคือแบบไหนล่ะครับ หรือว่า เอ่อ ที่บอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองแล้ว คือหนูเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวของตัวเองเนี่ยมันเป็นแบบไหน หรือเราควรจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์นะครับ บางทีเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเองมากนักว่าคอนเทนต์ในแบบของแบรนด์เราเนี่ยมันคือแบบไหน มันคือสิ่งที่อยากจะสื่ออะไรนะครับ ผมคิดว่าการเริ่มเริ่มจากความชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราเองก็มีความชอบที่มากกว่าหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะชอบเที่ยว ชอบเที่ยว ชอบดูหนัง ดูหนัง ชอบกิน ชอบกิน ชอบไอที ไอทีก็ได้ หรือว่าชอบอ่านหนังสือด้วยนะครับ ความชอบบางคนก็มีเยอะมากกว่าหนึ่ง จะให้เลือกทำสายใดสายหนึ่งเนี่ย บางทีก็ยากจนเกินไปนะครับ หรือบางทีเรารู้สึกว่าความชอบของเราเนี่ยมันไม่ได้แมส เช่น เอิ่ม บางคนชอบ ชอบปลูกต้นไม้นะครับ อยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้ แต่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่แมสหรือเปล่า แบบทำไปคนไม่ได้ชอบเยอะ หรือว่าคนไม่ได้สนใจเยอะ เออ มันจะดีหรือเปล่า หรือบางทีเราก็ไขว้เขวนะครับ บางครั้งเราสมมุติเราชอบทำสายท่องเที่ยวนะครับ แล้วเราไปเห็นเพจ เอ่อ อื่นเขาพาไปกิน แล้วยอดดี เราก็อ่ะพาไปกินด้วย เออ ก็ยอดดีเหมือนกัน สุดท้ายเราก็เริ่มไขว้เขวว่า เอ๊ะ สุดท้ายฉันจะควรจะโฟกัสเรื่องเที่ยว หรือกลับไปโฟกัสเรื่องอื่นดี ในเมื่อพอทำไปแล้วยอดมันก็ดี พอกลับมาทำท่องเที่ยว อ่ะยอดไม่ดี อะไรแบบนี้นะครับ คือบางทีมันมีเงื่อนไขอะไรหลายอย่างที่ป้องกันปกปิดตัวเราไว้ว่าเราไม่ควรทำเรื่องแบบนั้นแบบนี้นะครับ ในงาน iCreator Conference ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ กับ หลายๆท่านนะครับ เอ่อ หลายคนที่เป็น Creator ระดับตำนานของเมืองไทย หรือหลายคนที่ เป็นหน้าใหม่ไฟแรงนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ได้ประสบการณ์จากการพูดคุยกับเขามากๆเลยนะครับ ก็คือคุณบูมคาริสนะครับ เอ่อผม มีโอกาสสัมภาษณ์กับคุณบูมคาริสอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนขึ้นเวทีก็คุยกันสักหน่อย แล้วก็ลงจากเวทีก็มีโอกาสพูดคุยอีกสักพักหนึ่ง คุณบูมเนี่ย ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วเขาจบมาทางบริหารนะครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูมา ทำในเว็บอสังหา แล้วก็เริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง ตอนที่เขาอยู่เว็บชื่อ Think of Living เนี่ย ก็เขาก็ทำคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อธิบายเรื่องของบ้าน เรื่องของคอนโด ว่าคอนโดนี้มีกี่ตารางเมตร ลงทุนคุ้มแค่ไหน อยู่ติดรถไฟฟ้าเดินทางมายังไงนะครับ ซึ่งโดยคอนเทนต์เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์สำหรับคนที่กำลังมองหาว่าจะซื้อบ้านใช่ไหมครับ มองว่า เอ๊ะ เราอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งอยากได้คอนโดสักห้อง เราควรจะต้องรู้อะไรบ้าง คุณบูมก็หาคำตอบมาให้ แล้วทำเป็นวิดีโอ นะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยพอคุณบูม ออกจากที่ Think of Living นะครับ แล้วก็มาทำเพจ ทำ YouTube ของตัวเองในชื่อบูมทาริส คุณบูมเองก็ยังคงทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อยู่นะครับ บ้าน ร้อยล้าน คอนโด แปดสิบ ล้าน อะไรแบบนี้นะครับ ผมถามคุณบูมว่าจริงๆแล้ว คุณบูมเนี่ย ชอบการทำคอนเทนต์แนวอสังหาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าจริงๆทำ ชอบอะไรมากเป็นพิเศษในการทำคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับ คุณบูมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พื้นฐานเขาเนี่ย เป็นคนชอบ สงสัยมากกว่านะครับ คือ พอเขา ได้ยินว่าเออมันจะมีคอนโดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งห้องนะครับ คำถามเขาคือ เอออะไรทำให้มันแพงหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน แล้วข้างในคอนโดแบบเนี้ย ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องแบบนี้ เขาจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน และเขาควรจะมี เอ่ออะไรในครอบครอง ควรจะมีรสนิยมยังไงนะครับ เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นคนขี้สงสัยนะครับ ซึ่งโดยโดยพื้นฐานหลักแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากจะทำเรื่องอสังหาแบบตลอดไปนะครับ แต่ว่า โดยพื้นฐานเขาเป็นคนขี้สงสัย พอขี้สงสัยเนี่ย เขาก็เอาคำถาม ที่เขาสงสัยเนี่ย เอามาเป็นคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ค่อยๆสร้าง มันออกมาในรูปแบบของ คอนเทนต์วิดีโอที่คนดูเนี่ยรู้สึกว่าดูแล้วสนุก ดูแล้วบันเทิง ดูแล้วได้ ได้ความสงสัยแบบเดียวที่เขาเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นพอ core idea เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อสังหาริมทรัพย์ แต่ core idea ของเขาเนี่ยอยู่ที่ความเป็นคนช่างสงสัย นะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆเข้าไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องที่เขาสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้สงสัยไปสักทุกเรื่อง แล้วก็มาทำทั้งหมดนะครับ เอ่อ อย่างเช่นเขาสงสัยเรื่องอาหารญี่ปุ่น ที่แบบโหมื้อหนึ่งหลายพันหลายหมื่นนะครับ หรือสงสัยเรื่องอื่นๆ เช่นแฟชั่นโชว์แบบ เอ๊ะ เขาไปดูแฟชั่นโชว์ทำไมนะนะครับ เพียงแต่ว่า สิ่งที่คุณบูมนำเสนอเนี่ย เอ่อ เราเรียกว่า environment ของ คอนเทนต์ เนี่ย ยังอยู่ในเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของ luxury brand นะครับ ก็คือแบรนด์ที่ดูมี value มีราคา มีมูลค่าสูง นะครับ แต่สิ่งที่คุณบูมทำคอนเทนต์เนี่ย ไม่ได้ทำคอนเทนต์สำหรับ คนรวยมาดูนะครับ แต่เป็นคอนเทนต์ที่ใครๆก็ดูได้ เป็นคอนเทนต์ที่ดูแล้วสนุก เป็นคอนเทนต์ที่ ตอบข้อสงสัยที่เขามีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปที่คำถามแรกของ episode นี้ก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไรนะครับ เราจะทำคอนเทนต์ตามความชอบของเราได้อย่างไร ผมว่าคุณบูมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า โอเคเราอาจจะชอบ อ่าแนวอสังหา เราอาจจะชอบ แนว Luxury Brand หรือเราอาจจะชอบการตั้งคำถามนะครับ ซึ่ง สิ่งที่คุณบูมทำเนี่ยคือการสงสัย การตั้งคำถาม แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นคอหลักของไอเดีย เพราะฉะนั้นความชอบของเขาเนี่ยก็ชอบในการเล่าเรื่อง ชอบในการเล่าในสิ่งที่ตัวเองสงสัยนะครับ เพราะงั้นมันอาจจะไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงว่าเราจะหาความชอบของเราได้อย่างไร เพียงแต่ว่า ผมอยากสื่อว่า บางครั้งความชอบของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่อง ที่เป็น objective ที่มันชัดเจน ความบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปชอบ beauty บางทีอาจจะไม่ได้ชอบ อ่า การกิน บางทีอาจจะไม่ได้ชอบ ไอ ที เป็นหัวข้อหัวข้อไป เพียงแต่ว่า บางครั้งความชอบของเราเนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับ คำบางคำหรือเรื่องบางเรื่อง เช่นเราชอบความตลก เราชอบ สงสัย เราชอบความคิดมาก เราชอบหาความจริง เราชอบการ ไปค้นเจออะไรบางอย่างนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นแกนของคอนเทนต์ ที่เราจะทำออกมาก็ได้นะครับ ผมเคยคุยกับน้องวิว Point of View นะครับ ใน Channel YouTube น้องวิวจริงๆก็เป็นคนที่ มีความชอบที่หลากหลายนะครับแต่สิ่งที่น้องวิวมีเนี่ยคือน้องวิวชอบที่จะหาความจริงของบางเรื่องนะครับแล้วชอบมาเล่าสู่กันฟังเช่นน้องวิวอยากรู้ว่าทำไมเกาหลีเขาต้องมีสงครามตีกันเรามาลองย้อนไปดูเรื่องอดีตของเกาหลีใต้เกาหลีเหนือกันไหมนะครับหรือบางทีน้องวิวก็สงสัยว่าเอ๊ะหมอชิตที่เราชอบเรียกกันสถานีหมอชิตหมอชิตเนี่ยแล้วหมอชิตคือใครนะครับผมรู้สึกว่าสองคนนี้มีความคล้ายกันคือน้องวิวกับคุณบูมเนี่ยคือเริ่มจากความสงสัยแล้วก็เอาแกนของความสงสัยเนี่ยมาผลิตเป็นรูปแบบของคอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดกับความชอบอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ specific แล้วบางทีเราก็จะเริ่มมองไม่ออกว่าเอ๊ะเราควรจะเริ่มจากอะไรบางทีก็อาจจะเริ่มจากอุปนิสัยบางอย่างก็ได้นะครับเช่นเราชอบเป็นคนชอบจดอาจจะเอาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกเรื่องของการจดการจำนะครับบางทีอุปนิสัยเราเป็นคนชอบตลกอาจจะทำคอนเทนต์แกนของคอนเทนต์เนี่ยเป็นเรื่องตลกนะครับแล้วพอเราเริ่มทำตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามออกไปเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายเราจะเริ่มมองออกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นแกนของไอเดียหลักหรือว่าเป็น core ของ channel เราว่าเราทำไปเพราะอะไรเราทำไปเพื่ออะไรแล้วก็เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับบางครั้งอาจจะเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวของเราเรื่องอุปนิสัยเรื่องเรื่องไอเดียเรื่องแนวคิดบางอย่างอาจจะไม่ต้องเริ่มจากเป็นภาคเป็น section ของ creator ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็ได้นะครับลองดูนะครับอาจจะลองมองแบบภาพแบบนี้ก็ได้บางทีอาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างกลับเข้ามาขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสามารถติดตาม iCreator Podcast ได้ทาง iTunes Podcast SoundCloud Spotify YouTube แล้วก็ทาง Get Talk Podcast วันนี้ผมเอ็มขจรเจริญพนิษฐ์ลาไปก่อนพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีครับ